สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ไนท์อีสานเฮานะครับอยู่ที่อำเภอปราสาทเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมดาบชัยนะครับ แวะที่นี่นะครับร้านอาหารไนท์อีสานเฮาครับติดถนนเส้น24นะครับทางระหว่างอำเภอปราสาทกับประโคนชัยนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผ่านถนนเส้น24ต้องแวะที่นี่นะครับแวะที่นี่มีอะไรบ้างครับผมดูครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองคำนะครับนะครับทองคำนะครับโดดเด่นนะครับ เป็นลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวเรือลูกชิ้นเนื้อวากิวนะครับหมูก็มีนะครับ มีจุดเช็คอินมากมายนะครับมาตรงนี้นะครับคาเฟ่ธรรมชาติก็มีนะครับเดี๋ยวพามาชมร้านนะครับ มาก็เจอช้างน้อยครับเช็คอินกับช้างน้อยได้นะครับ ตรงนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือทองคำนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งได้นะครับที่เดียวครับผ่านถนนเส้น24นะครับ บรรยากาศดีมากครับอันนี้เข้ามาในพื้นที่ของร้านแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม ร้านกาแฟครับคาเฟ่ธรรมชาติแบบสไตล์ธรรมชาตินะครับตรงนี้นะครับสไตล์ธรรมชาติจริงๆนะครับทำจากบ้านไม้เก่าซึ่งอนุรักษ์เอาไว้ครับดูเสาเส้นนี้นะครับอยากจะเล่านิดนึงครับ ตอนทำร้านนะครับตรงนี้เราไม่ได้เตรียมเสาเตรียมอะไรไว้นะครับ ลูกน้องเรานะครับที่ช่างที่มาทำร้านนะครับญาติเขาเรียกไป ช่วยนะครับทำซุ้มทำบ้านนะครับซ่อมแซมบ้าน 2-3 วันผมก็ยังไม่มีเสาปรากฏว่านะครับเจ้าของบ้านเขาเนี่ยนะครับที่ช่าง ไปทำบ้านเนี่ยกลับมาปุ๊บมาเล่าผมฟังว่าพี่ต้องการเสาไหมเสาไม้แดงสวยนะไอ้สวยขนาดไหนพี่ไปดูได้นะผมก็เลยเดินทางไปดูนะครับเสาต้นนี้นะครับเจ้าของบ้านนะครับลูกสาวอยู่กรุงเทพนะครับไปดูดวงแล้วตอนนี้นะครับแม่เขาอะนะครับแม่เขาน่ะเอา ไม้เก่าคือไม้แดงเนี่ยครับไปปลูกครับหน้าบ้านคือมันตายล้มแล้วก็ไปปลูกหน้าบ้านหมอดูก็ทักลูกสาวที่ดูดวงกรุงเทพบอกว่าเอา ต้นไม้นะครับไปปลูกหน้าบ้านไม้ตายไปปลูกหน้าบ้านไม่ได้ให้เอาออกทันทีปรากฏว่าก็เลย <laughs> ได้กลายมาเป็น ของผมนะครับผมก็ไปดูแล้วก็ถูกใจนะครับเป็นต้นยาวใหญ่สูงมากเราก็ไปขุดเอานะครับแล้วก็นำมาเป็นเสาหน้าร้านเรานะครับดูครับสวยมากหายากครับเสาไม้แดงต้นนี้นะครับคงจะอยากมาอยู่กับเราก็เลยได้มาเป็น <laughs> อยู่ที่คาเฟ่ธรรมชาตินะครับตรงนี้นะครับเดินขึ้นมาครับบรรยากาศดีครับดูครับ อีสานเฮาเราคืออีสานพอเพียงครับเราดำเนิน ตามนะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเพราะว่าด้านหลังเราจะทำเป็นสวนนะครับสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับทำทุกอย่างนำทุกอย่างที่มีไป ผมเรียนทุกอย่างเองนะครับเอามาทำอาหารนะครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้เกิดประโยชน์ครับอันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับบรรยากาศดีครับสไตล์บ้านไม้เก่าครับใครชอบสไตล์แบบนี้นะครับมาดื่มกาแฟนะครับบรรยากาศดีๆรสชาติดีๆนะครับผลผลิตทางการเกษตรอย่างเช่นมัลเบอรี่ฝรั่งมะนาวครับนำมาปั่นแล้วก็ทำอาหารให้ท่านได้ ดื่มครับอย่างอร่อยครับแถมยังมีหญ้าหวานนะครับซึ่งเป็นผลผลิตที่เราปลูกเองนะครับ ปลูกแบบอินทรีย์ออร์แกนิกด้วยนะครับใคร ทานน้ำตาลไม่ได้นะครับชอบความหวานอยู่ก็สามารถที่จะ ดื่มแบบหญ้าหวานโดยสั่งเป็นชาเขียวชาเย็นได้นะครับตรงนี้ครับบรรยากาศดีมากครับดูครับ บรรยากาศน่านั่งครับ เก้าอี้เก่าๆนะครับหลายสิบปีแล้วครับตรงนี้มรดกตกทอดครับ
พื้นที่ร้านตัวนี้ครับประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณ12ไร่ครับตรงนี้
12ไร่
พื้นที่ประมาณ12ไร่ก็ ใช้พื้นที่ครับโดยยึดหลักเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างนะครับตรงนี้เป็นที่นาเก่าซึ่งไม่สามารถที่จะปลูกอะไรได้แล้วครับปลูกข้าวจนไม่สามารถปลูกข้าวได้แล้วครับเราก็ปรับปรุงดินแล้วก็ทำเป็นสวนเกษตรอินทรีย์ครับนำมาผลผลิตมาเนี่ยครับมาใช้ที่ร้านนะครับไปผมพาไปชมภายในร้านครับนี่ครับบรรยากาศร่มรื่นครับ เดินทางผ่านมานะครับไกลๆเนี่ยนะครับถนนร้อนๆเข้ามาในพื้นที่ร้านมันจะร่มรื่นมากเพราะต้นไม้เยอะครับต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีครับที่ร้านเรานะครับ ชมครับ ดูครับ ดอกหางนกยูงกำลังออกสวยงามเลยครับ ตรงนี้ เดินเข้ามาก็บรรยากาศดีครับ มีโต๊ะไว้นั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะครับ มีผักนะครับ จิ้มจุ่มนะครับ จิ้มจุ่มถาดใหญ่นะครับตรงนี้ มีผัก บุฟเฟ่แบบให้ทานฟรีนะครับเพราะว่าผักบางอย่างเราก็ปลูกเองนะครับเอามาให้ลูกค้าได้ทานนะครับ แถมด้วยของหวานรวมมิตรนะครับทานฟรีนะครับตรงนี้สูตรของหวานรวมมิตรเนี่ยเป็นสูตรของยายนะครับที่ขายมา 40-50 ปีนะครับขายจน สร้างตึก 2-3 ชั้นนะครับเพราะว่า ขายรวมมิตรอย่างเดียวรวมมิตรโบราณที่ใช้น้ำแข็งขูดเอานะครับตอนนี้เราก็นำสูตรมาแล้วก็ทำให้ลูกค้าได้ทานนะครับตรงนี้อร่อยครับรวมมิตรครับ เดินเข้ามาก็ ต้องการของฝากนะครับของฝากนะครับ ปลาส้มนะครับปลาส้มสุรินทร์เหลานะครับตรงนี้ เป็นของดีแล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปถือว่าเป็น ผลผลิตนะครับสุรินทร์เบสนะครับซึ่งผลิตโดยกลุ่มวิสาหกิจ เกษตรบ้านถาวรของจังหวัดสุรินทร์แล้วครับอร่อยครับรับประกันความอร่อยแล้วก็มีให้เลือกถึง5อย่างครับตรงนี้มีทั้งปลาสวายนะครับปลาจีนปลานิลข้าวคั่วนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับตรงนี้นะครับรสชาติอร่อยมากลูกค้า สามารถที่จะให้เราไปทอดให้ได้นะครับกินแล้วอร่อยติดใจต้องซื้อกลับทุกคนนะครับตรงนี้นะครับ เรามาชมโซนที่นั่งกันนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำมีหลายห้องครับห้องน้ำสะดวกสบายครับร่มรื่นครับห้องน้ำเรานะครับ พร้อมครับ แล้วก็มีโซนซุ้มหลายซุ้มนะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีมากครับ ใต้ร่มไม้นะครับร่มรื่นจริงๆครับตรงนี้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศนั่งเป็นครอบครัวกินข้าวนานๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมสวนหลังร้านนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นภายในร้านอาหารนะครับ ตรงนี้ครับ ดูครับบรรยากาศ ร่มรื่นมากครับ ชอบนั่งโซนไหน เรามีให้เลือกหลายโซนนะครับ เดี๋ยวไปดูโซนนั่งด้านหลังอีกครับ ซึ่งเป็นโซนของสวนหลังร้านนะครับ บรรยากาศดีมากครับ ผลผลิตเกษตรอินทรีย์นะครับ ดูครับ ทุกอย่างที่เราปลูก ทานได้ครับ เราใช้ ทุกสิ่งที่เราปลูกครับเป็น นำมาผลิตอาหารได้ครับนี่ครับมะม่วงเราครับเป็นไงครับ
โอ้มาสะดุดมะม่วง
ลูกใหญ่นะครับ
อันนี้มะม่วงอะไรครับผม
กิน มะม่วงเขียวใหญ่ครับ
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
ลูกใหญ่มากครับผมก็อยู่ในสวนครับเราจะปลูกทุกสิ่งอย่างที่กินได้ครับ แล้วก็เกิดประโยชน์ครับ นี่ครับ เดินมาตามทางเป็นสวนหลังร้านเรานะครับ เป็นไงครับบรรยากาศ
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้ข้างหน้านี้ก็เป็นต้นไผ่นะครับ โอ้มีโต๊ะอาหารด้วยครับ บรรยากาศดีนะครับตรงนี้โอ้ดูครับมีหุ่นไว้ถ่ายรูปด้วย นะครับโอ้ท่านผู้ชมครับมาดูหน่อไม้
หน่อไม้
โอ้
นี่ครับผลผลิตเราครับทุกอย่างเราทำแล้ว
โอ้
ให้มันเกิดเป็นผลปลูกสามารถนำไปใช้เป็นผลผลิตนะครับ จิ้มลาบนะครับลวกจิ้มน้ำพริกแล้วก็ ตำป่าครับตำส้มอร่อยอร่อยได้ครับหน่อไม้ครับแกงก็ได้ครับ
โอ้ ดูครับร่มต้นไผ่ดูครับเป็นซุ้มอย่างดีเลยนะครับ ร่มรื่นนะครับจะประดับไปด้วย หลอดไฟบรรยากาศกลางคืนน่าจะสวยงามนะท่านผู้ชม นะครับ
สวยครับสวยสวยมากครับกลางคืนโดยเฉพาะกลางคืนนี่นั่ง
เนี่ย
แบบฟินนะครับสบายสบายดื่มไวน์จากร้านเรานะครับกับอาหารอร่อยอร่อยสุดยอดครับใครมาถูกใจคน
ครับ ครับแปลว่าลูกค้าที่มาคือสามารถเลือกนั่งเลยว่าจะนั่งหน้าร้าน
ใช่ครับใช่
ที่ตรงนี้กับหลังสวน
ครับผม ครับผมต่อไปก็มีที่นั่งอีกครับโซนนั่งอีก
โอ้ ดูครับ
คุ้มครับคุ้มมาที่นี่ครับได้ทานอาหารอร่อยราคาไม่แพงนะครับอาหารเราเริ่มต้นก๋วยเตี๋ยวเรือ40 บาทนะครับอาหารเมนูอีสานทุกอย่าง90 บาทนะครับแล้วก็แพงสุดครับไม่เกิน180
ไปเนี่ย
บาทครับอาหารที่ร้านนะครับ ตรงนี้นะครับต่อไปก็จะ พาชมครับสวนหลังร้านนะครับซึ่งเราจะทำเป็นเกษตรวิถีอินทรีย์ครับวิถีเกษตรสุรินทร์นะครับปลูกพวกผักออร์แกนิกนะครับแล้วก็ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีทั้งฝรั่งสมุนไพรหญ้าหวานฟาร์มแพะแกะหมูหลุมมะนาวยักษ์นะครับแล้วก็ ผลผลิตต่างๆนะครับมอนเบอรี่เอยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดอันนี้เราปลูกใช้เองเลยนะครับ
อืม
เชื่อไม่เชื่อก็ให้มาดูด้วยตาตัวเองครับมาเที่ยวชมนะครับอยากจะทานอาหารอร่อยผักปลอดภัยแวะมาได้ครับที่นี่ครับร้านอาหารไนท์อีสานเฮาครับผม
โอ้แปลว่าเนี่ยมีที่นอนครับ อยากมาพักผ่อนนะครับมานอนนั่งเล่นได้จุดตรงนี้ก็สามารถนั่งกินอาหารได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
อืม
ตรงนี้ก็ลูกค้าที่ชอบความเป็นส่วนตัวครับเดินเข้ามา นิดนึงครับก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับกลางคืนก็ฟังเสียง อะไรนะครับ กบเขียดอึ่งอ่างอะไรต่างๆร้องนะครับเสียงนกเสียงโอ้โหจิ้งลงจิ้งหรีดอะไรร้องในบรรยากาศมากครับตรงนี้
โหดูมาตรงนี้เราเห็นความเป็นอีสานนี่ครับมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขมรเรียกว่าตรู
ครับรูใส่จากปลาครับผม
ครับทำไมต้องตั้งชื่อเป็นอีสานเฮาครับผม
เพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ อีสานนะครับเนาะก็อยากจะให้ลูกค้าที่ขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้น24เนี่ยได้แวะทานอาหารอีสานที่มันอร่อยนะครับอร่อยได้กินผักที่มันปลอดภัยแวะแล้วบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายขับรถมาเหนื่อยๆเนี่ยครับ ได้พักผ่อนแล้วก็นะครับทานอาหารด้วยนะครับมีห้องน้ำไว้บริการนะครับจำนวนมากครับเราทำไว้ให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าท่านแวะตรงเนี้ยนะครับมาแล้วสามารถพักผ่อนได้สดชื่นแล้วก็เดินทางต่อได้แบบสบายใจนะครับแถมด้วยคาเฟ่ธรรมชาตินะครับดื่มกาแฟอร่อยอร่อยของเรานะครับแล้วก็ผลผลิตนะครับจากหลังร้านนะครับเอานำไปปั่นนะครับให้ทำเครื่องดื่มให้ท่านทานได้ครับให้ท่านดื่มได้นะครับถ้าใครชอบนะครับตรงนี้
โหดูครับทำแบบซุ้มได้สวยงามมากตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้จะเป็นโซนเกษตรนะครับ ได้ข่าวว่าตรงนี้นะครับเป็นพืชผักที่เป็นอินทรีย์แล้วก็จะนำมาในการประกอบอาหารสำหรับร้านใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับตรงนี้ครับ มานั่งตรงนี้นะครับก็จะได้บรรยากาศแบบ อ๋อฟินไปเลยนะครับ ตรงบ่อปลานะครับ ทานลาบอยากจะไปเก็บผักสดๆนะครับของเราเพื่อที่จะ
ไปดูผัก
มากินกับลาบได้เลยครับอย่างสบายใจนะครับตรงนี้นะครับปลอดภัยครับเพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับผักตรงนี้ครับกินได้เลยครับ
อันนี้ผักอะไรบ้างครับผม
อันนี้ก็เป็นผักกาด เราจะเน้นปลูกผักจิ้มลาบครับเพราะว่าอยากให้ลูกค้ากินสดๆแล้วมันอร่อยนะครับตรงนี้เป็นผักกาดเขียวนะครับต้นหอมหั่นใส่ลาบนะครับตรงนี้แล้วก็ผักสลัดแล้วก็ปลูกเองครับ
นอนมีหลายอย่างเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้เราเห็นฝรั่งติดผลนู่นครับติดผลเยอะแยะมากมายเลย
ฝรั่งไส้แดงครับฝรั่งเราก็มีหลายสายพันธุ์ครับ
อ๋อ
ลูกค้ามาอยากทานฝรั่งก็ ลงไปเก็บฝรั่งได้เลยครับแล้วบอกเด็กเอาไปชั่งหน้าร้านนะครับตรงนี้
อ๋อ
มา มากินได้ครับฝรั่งก็อร่อยครับเพราะเราปลูกแบบอินทรีย์ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปดู
ใช้ปุ๋ยครับผม
อันนั้นหน่อยครับแดงๆนี่คืออะไรครับผม
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
โอ้
เราก็จะทำไว้อย่างเงี้ยครับเนาะเป็นปุ๋ยชั้นดีนะครับใช้ที่ร้านเพราะว่าถ้าใครจะทำอินทรีย์ขาดไม่ได้ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสืงครับ
อ ม
บำรุงต้นไม้ได้สวยนะครับแล้วก็ออกติดดอกออกผลดีนะครับแล้วก็ป้องกัน พวกโรคเชื้อโรคต่างๆครับโรคไม่ว่าเป็นโรคราสนิมโรคเกี่ยวกับจุลินทรีย์เกี่ยวกับ ที่ทำให้ต้นไม้รากเน่าโคนเน่าอันนี้ถือว่าใช้ดีมากครับตรงนี้แนะนำครับใครทำเกษตรอินทรีย์ต้องทำไว้ใช้นะครับ
อืม ครับผมโอ้ตัวนี้ก็เหมือนกำลังทำใหม่เนาะสำหรับใครที่ต้องการนั่งพักผ่อนแบบชมวิว
ครับผม ครับ
ดีมากเลยนะครับผม
ครับ <laughs> กระท่อมที่ หลายคนใฝ่ฝัน
ครับ
อยากจะมีกระท่อมอยู่ในสวนเราก็เลยรื้อยุ้งเก่านะครับยุ้งเก่าแล้วก็เอามาทำตรงนี้นะครับ
อืม
ทำเป็นกระท่อมไว้พักผ่อนเผื่อพักพวกเพื่อนฝูงนะครับมา
ครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูมะนาวเริ่มต้นอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูมะนาวนี้มันคืออะไรครับมะนาวยาวๆครับผม
อันนี้ <laughs> มะนาวเลมอนเนาะ
มะนาวเลมอนเดี๋ยวดูลูกนี้ครับ
ครับมะนาวเลมอน
โอ้ดูต้นแบบดกจนต้นติดพื้นเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่
<laughs> มะนาวเลมอนครับ
มะนาวเลมอนนี่ทำอะไรบ้างครับ
ก็ปกติก็จะใช้ ทำเครื่องดื่มครับมันก็จะหอมเลมอนมันจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ โอ้ ดูดกมากนะท่านผู้ชมครับดกจนต้นแบบล้มนะครับ นี่ฮะ มะนาวราคาแพงนะครับที่นี่ไม่มีปัญหาเลยครับมะนาวแพงนะครับ ดูครับมะนาวเยอะมากมะนาวประมาณกี่ต้นครับที่นี่ครับ
น่าจะประมาณสัก 30-40 ต้นได้ครับ
อ๋อ
เพราะปลูกหลายสายพันธุ์เลยครับ
ครับปกติมะนาวมันจะติดผลช่วงไหนครับ
ไม่ได้ปลูกอย่างเดียว มันก็จะติดผลทั้งปีถ้าหน้าผลก็จะติดผลได้ดีหน่อยครับก็อยู่ที่จริงๆมะนาวมันทำนอกฤดูได้ครับก็ปล่อยให้มัน
อ๋อ
ขาดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ย ลดน้ำเร่งนะครับอันนี้เราก็ลดจุลินทรีย์ข้อแสงนะครับก็เลยดกครับดกมาก
โอ้ดู
ครับ
ดกทุกต้นเลยครับท่านผู้ชมครับ ดูว่าผลเต็มเลยครับ
อันนี้ปลูกแบบอินทรีย์นะครับนี่ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับสามารถทำได้ครับนะครับ อย่าไปเชื่อว่าต้องใส่เคมีแล้วมันถึงจะ ดกนะครับอันนี้ไม่ต้องใช้เลยนะครับ
นี่ครับสำคัญมากนะครับในการทำร้านอาหารนะครับถ้าเราไปซื้อวัตถุดิบมาคือต้นทุนในการประกอบธุรกิจเลยเนาะต้นทุนสูงมากแต่ถ้าเราปลูกเองมันสามารถลดผลผลิตได้เลยใช่ไหมครับ
ครับใช่ใช่ มะนาว แต่ก่อนนะครับขายเป็น ถุงเป็นร้อยลูกไม่กี่บาทเดี๋ยวนี้ชั่งเป็นกิโลครับกิโล 120 150นะครับช่วงแพงๆโลนึงนี่ไปชั่งนิดเดียวนะครับ150
อืม
บาทเห็นแล้วก็โอ้โหแต่ว่า
อืม
สบายครับเราปลูกใช้เองครับไม่ขาดแคลนครับมะนาวมีใช้ทั้งปีครับผม
ครับผมมะนาวนี่แปรรูปทำอะไรบ้างไหมครับผม
มะนาวปกติเลยก็จะเป็นทำลาบนะครับทำพวกลาบพวกต้มยำนะครับแล้วก็สาระสำคัญก็คือทำชามะนาวใครอยากดื่มชามะนาวอินทรีย์นะครับก็สั่งได้นะครับมะนาวจากร้านเราครับรับรองปลอดดื่มได้ ได้รสชาติอร่อยปลอดภัยนะครับได้คุณค่าทางโภชนาการนะครับบางจังหวะ ดอกอัญชันออกแล้วก็ทำเป็นชามะนาวดอกอัญชันด้วยครับผม
ครับมา โอ้เราดูโซนนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ก่อนเนาะฝั่งนี้จะมีอะไรบ้างครับผม
ครับผม ตรงนี้นะครับแต่ก่อนตรงนี้เป็นหมูหลุมเนาะ หมูหลุม <laughs> ตรงนี้นะครับหมูหลุมของผมเนี่ยนะครับ เราใช้ขจัดเศษอาหารที่ร้านนะครับโดยนำเศษอาหารเนี่ยมาเลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงหมูแล้วก็ใช้กระบวนการแบบอินทรีย์นะครับโดยการเนี่ยทำคอกแบบนี้แหละครับเสร็จแล้วก็ลงปูนขาวเอาแกบลงนะครับโรยด้วยลำละเอียดนะครับลดน้ำหมักเอาถ่านนะครับโยนลงไปด้วยเศษถ่านที่เราใช้นะครับโยนลงไปด้วยนะครับ ขี้หมูนะครับจะไม่มีกลิ่นเลยแล้วมันจะหมักผ่านกระบวนการการหมักแบบอินทรีย์จนกลายเป็นปุ๋ย
อยู่ในถุงนี่คืออะไรครับ
นี่ปุ๋ยครับนี่แหละปุ๋ยครับปุ๋ยไอ้ขี้หมูหลุมอันนี้ขุดไปหลายรอบครับน่าจะรอบที่3นะครับตรงนี้นะครับเนี่ยดูครับ
อ๋อเป็นปุ๋ย ก็แปลว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่นี่คือใช้ตัวนี้เลย
ใช้เนี่ยครับเนี่ยครับดูครับเนี่ย
โอ้ แทบปุ๋ยแทบไม่ต้องซื้อเลยเนาะ
ครับไม่ต้องซื้อย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยไปใส่ต้นไม้เราดูดิครับดู
อย่างดีเลยครับ
มอนเบอรี่ครับมอนเบอรี่ใกล้คอกหมูนะครับ
มาดู โอ้
ดูดกขนาดไหนคิดดูครับ เนี่ยครับ ดกมากเลยครับมอนเบอรี่ครับตรงนี้เราก็
ผล
ให้ลูกค้า มาเก็บกินฟรีครับใครอยากกินก็มาเก็บกินนะครับเก็บกินได้ครับแต่ห้ามห่อ <laughs> นะครับใส่กระเป๋าใส่ไปครับถ้าใส่เพราะเดี๋ยวมันจะติดเป็นสีนะครับ
ครับ <laughs>
ตรงนี้เก็บไปก็ถ้าอยากจะให้เราปั่นให้ก็สามารถที่จะเก็บไปให้เราปั่นให้ได้นะครับตรงนี้เนาะกินสดๆนะครับมอนเบอรี่นะครับเนี่ยครับ เลยต่อไปก็จะเป็นนั่นแหละครับมะนาวยักษ์แล้วก็เป็นมะกรูดครับซึ่งเราปลูกแล้วตรงนี้ก็เป็นสวนฝรั่งเนาะ
โอ้ฝรั่งนี่เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรบ้างครับ
ซึ่งเรา ฝรั่ง จริงเราปลูกหลายสายพันธุ์นะครับปลูกทั้ง กิมจูนะครับหวานพิรุณเย็นหนึ่งแล้วก็ฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับตรงนี้นะครับเนาะก็กำลังตัดแต่งกิ่งแล้วก็กำลังออกลูกห่อเริ่ม ได้เก็บผลผลิตบางส่วนแล้วครับตรงนี้นะครับฝรั่งก็ทำแบบอินทรีย์เหมือนกันครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นใบไผ่นะครับ
อ๋อใบไผ่มาใส่โอ
ใบไผ่มาคลุม้โคนต้นรักษาความชื้นย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยตรงนี้เราใส่ปุ๋ยขี้หมูหลุมไปแล้ว <laughs> ขี้แพะไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับปลูกแบบอินทรีย์ครับกรอบอร่อยครับ
ฝรั่งนี่มีประมาณกี่ต้นครับ
ฝรั่งน่าจะประมาณสักตอนนี้ทั้งสวนเนี่ยมันสัก150ต้นได้ครับ
โอ้ ตอนนี้อายุประมาณกี่ปีต้นนี้ครับผม
ต้นนี้อันนี้ 6-7 ปีแล้วครับปลูกตั้งแต่เริ่มแรกเลย
โอ้
ใช้ที่นานี่แหละไม่ได้ถมดินไถขึ้นครับที่นาเพราะตรงนี้พื้นที่มันจะสูงหน่อย
อ๋อเป็นยกเหมือนประมาณ
ครับ ครับยกล่องขึ้นครับ
ร่องยกร่อง แล้วระบบน้ำที่นี่คือเป็นระบบน้ำแบบไหนครับ
ปกติก็จะเนี่ยครับ เป็นสาย ลากด้วยก็ต่อมาแล้วก็ ให้มันไหลตามโคนต้นแต่นี้ตัดหญ้าครับก็เลยเอาออกตัดหญ้าแล้วก็เข้าหน้าฝนแล้ว
นี่ครับบรรยากาศดีมากครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูเมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแบะแบะไปดูครับเสียงอะไรครับท่านผู้ชมตามหาเสียงครับ ที่นี่ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักด้านปศุสัตว์ครบวงจรร้านอาหารนะครับ ครบวงจรเลยนะครับผม ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ น่าจะครบเลยที่นี่ครับ สวนก็คือยาวไปถึงมอไซค์ด้านนู้นเลยใช่ไหมครับ
นั่นแหละครับ
โอ้ยาวมากเลยครับท่านผู้ชม
กำลังขี่รถไปเก็บผักเก็บอะไรตรงนั้นก็มี เป็นแปลงพริกครับแปลงพริกแล้วก็เราขยายหมูไปเลี้ยงฝั่งนู้นครับแปลงหญ้า
อ๋อ
แล้วก็ปลูกพวกไม้ผลหลายอย่างครับเริ่มขยายไปครับเพราะว่า เราก็ ทำตามทฤษฎีนะครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำทีละอย่างก็ค่อยขยายเป็นโซนเป็นโซนไปนะครับเพราะว่าการทำการเกษตรเนี่ย พื้นที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันเราก็ต้องทดลองปลูกนู่นปลูกนี่ดูตรงไหนมันปลูกได้ไหนปลูกไม่ได้ตรงไหนปลูกสวยนะครับมันอยู่ที่ดินด้วยอยู่ที่ปุ๋ยอยู่ที่บรรยากาศธรรมชาติครับก็เลยทดลองปลูกได้หลายอย่างครับตรงนี้เนาะ ครับตรงนี้ก็ เป็นฟาร์มแพะครับ เป็นฟาร์มแพะที่เราเลี้ยงก็ใช้ หญ้าในสวนนี่ครับในพื้นที่เรานี่แหละตัดมาให้นะครับ
แพะนี้ประมาณกี่ตัวครับผม
มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับตรงนี้ประมาณ8ตัวครับ
อ๋อ 8ตัวครับ
8 ตัวครับผม
ของที่นี่คือเลี้ยงยังไงบ้างครับไปขายส่งที่ไหนบ้างครับ
โดยธรรมชาติ ผม ไม่ค่อยชอบเลี้ยงสัตว์เท่าไหร่เนาะเพราะขายไปเนี่ยสงสารมันเลยเลี้ยงแค่
ครับ
เอาปุ๋ยจากมัน
อ๋อหลักๆคือเอาปุ๋ย
เลี้ยงไว้ดูไว้ให้ลูกค้าดูไว้ เป็นสิ่งจรรโลงใจแล้วก็เอา ขี้มันนี่แหละครับในขี้แพะนี่แหละไปเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะครับมันถือว่าเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยอย่างหนึ่งของเรานะครับอัดเป็นเม็ดๆให้เรียบร้อยเลยครับ
อันไหนแพะอันไหนแกะครับผม
แกะก็จะขนยาว
อ๋อขนยาว
หน้าตาจะแบบอะไรเรียกอะไรหน่อมแนมหน่อมแนมหน่อยนะครับอันนี้แกะ
แกะ
ก็จะขนไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับดูบางทีก็ดูหน้าตา
แต่มันอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหมครับ
นะครับ อยู่ด้วยกันได้ครับไม่เป็นไรครับ
อืม <coughs>
ธรรมชาติมันก็เป็นสัตว์วงเดียวกัน เลี้ยงรวมได้ครับ
ครับแต่สำคัญคือคอกต้องยกสูงใช่ไหมครับ
ยกสูงเพราะว่า โดยธรรมชาติเองแพะแกะเขา จะเป็นเรื่องโรคของปอด เนี่ยมีปัญหาเรื่องของระบบหายใจนี่แหละก็เลยยกคอกสูงขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศบ้านเราไม่เหมือนที่อื่นมันก็เลยต้องยกคอกสูงเวลาก็ถ่ายมามันก็จะลงมาข้างล่าง
อืม ครับ
ก็หมักหมมกันแล้วก็โกยออกเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไม่นั้นมันจะทำให้ เป็นโรคเป็นอะไรได้ครับรักษาความสะอาดอะไรประมาณนั้นแหละครับ
นี่ครับนอกจากตรงนี้ก็จะมีสวนข้างหลังเพิ่มอีก
ครับ
มากมายเลยครับท่านผู้ชมครับเดินไปก็ไม่สุดเลยครับ <laughs> เอาเป็นว่าใครอยากมาเที่ยวชมก็มาได้ครับมากินร้านอาหารมากินข้าวกินอาหารพักผ่อนบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็พักผ่อนชมวิวชมสวน
ใช่ใช่ครับใช่ ครับ
นะครับพาครอบครัวมาเรียนรู้เรื่องการเกษตรก็ได้เนาะ
ครับใช่ครับใช่
แล้วมาที่นี่คุ้มสุดคุ้มเลยครับท่านผู้ชม นะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมมาได้ตลอดนะครับ ใครสนใจนี่ติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับผม
ก็จะมีเพจไนท์อีสานเฮาครับร้านอาหารไนท์อีสานเฮานะครับแล้วเบอร์โทร 0945168684 นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับมาแวะทักทายพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของเกษตรได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับเนาะก็ใครอยากจะรู้เรื่องนู้นนี่นั่นเพราะว่าเราทุกอย่างเราต้องทำเองเมื่อทำเองเราก็จะเรียนรู้ไปโดยธรรมชาติเราสามารถที่จะ นำความรู้ตรงนี้ไปถ่ายทอดได้นะครับเพราะว่าการทำเกษตรมันก็ ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับต้องอาศัยการเรียนรู้เหมือนกันครับแล้วทุกอย่างมันก็มีบทเรียนของมันประสบการณ์เรื่องของการทำงานนะครับตรงนี้เนาะเรา สาระสำคัญที่สุดครับเดินตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเนาะตรงนี้ครับบันได9ขั้นสู่ความพอเพียงนะครับการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างครับดึงตรงนี้มาใช้ครับดึงตรงนี้มาใช้ไปศึกษาข้อมูลต่างๆก็ดึงมาใช้แล้วมันก็จะ เกิดประโยชน์ครับไม่ว่าของเรื่องการ ขุด การทำสระน้ำการทำอะไรโคกหนองนาโมเดลเนาะการทำ ระบบ น้ำใต้ดินนะครับแล้วก็อะไรนะของไส้ไก่นั่นแหละครับใช้ในสวนในอะไรเรามันก็จะทำให้ เกิด กระบวนการทางธรรมชาตินะครับของตัวมันเองนะครับปรับปรุงสภาพเองครับตรงนี้นะครับเชื่อไหมครับทำนามาเนี่ยนะครับจน ไม่สามารถทำนาได้ต่อไปครับจนดินมันเสื่อมสภาพแล้วครับตรงนี้ผมก็มาปรับปรุงบำรุงดินจน สามารถปลูกพืชผักอะไรต่างๆได้นะครับตรงนี้ครับ
แปลพื้นที่ตรงนี้คือแต่ก่อนเป็นพื้นที่นาใช่ไหมครับ
พื้นที่นาครับ ก็ทำนาจนใช้เคมีนะครับ
อ๋อ
จนไม่สามารถ ที่จะปลูกข้าวปลูกอะไรแล้วพอดินมันแข็งมากนะครับ
ครับ
ก็หันมาใช้ตรงนี้อ่ะผมเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงพ่อนะครับแกเลี้ยงวัวนะครับ พ่อเลี้ยงวัวแต่ ไม่เคยเอาขี้วัวไปใส่นาเลยครับท่านก็ เชื่อในเรื่องของเคมีเนาะ จนเห็นผมทำตรงนี้แหละนะครับแต่ก่อนผมก็จะไปเอาขี้วัวของท่านที่อยู่ในคอกเนี่ยโกยทิ้งโกยทิ้งผมก็ไปเอามาใส่ พืชใส่พอตอนนี้ท่านเห็นสวย ทุกวันนี้ผมไปเอาไม่ได้เพราะว่าท่านจะเอาแกบมาใส่ผสมเสร็จแล้วก็
อืม
ไปโกยใส่กระสอบเอาไว้ใช้เองไปใส่ที่นาครับ
อืม
มันก็ที่นาก็มีหลายที่เนาะของพ่อที่พ่อทำอยู่ก็ท่านก็เห็นในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เราได้ทำเกษตรอินทรีย์เนาะตรงนี้ครับเห็นง่ายๆเลยครับตรงนี้เนาะก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ หันมานะครับเรื่องของวิถีธรรมชาติเรื่องเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ดีงามครับครับผม
ครับทำมาจนถึงณตอนนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างภาคภูมิใจไหมครับผม
ทำมาถึงตอนนี้ คือพอเข้ามาในสวน มันรู้สึกมันสุขใจ ผมบางทีทำไปแล้วไม่ไปวุ่นวายกับใครดีแล้วก็เนาะพอว่างผมก็ตัวผมเองครับก็รับราชการเนาะรับราชการตำรวจครับว่างเวรยามอะไรก็มีเวลาพอมีเวลาก็ได้มาดูสวนคิดถึงสวนนะครับพอทำไปบางทีก็นั่งนึกคนเราเนี่ยชีวิตเนี่ย นะครับ ได้กินสิ่งที่เราทำเองปลูกเองนะครับแบบอยู่แบบพอเพียงก็หมายถึงว่าต้องอดอยากครับผมว่าพอเพียงผมว่าบางทีกินดีอยู่ดีกับคนบางคนอีกมีเงินมีทองก็ไม่สามารถซื้อได้เพราะเราทำเองนะครับการจะปลูกพืชอินทรีย์เนี่ยนะครับทำเองมันไม่ใช่เรื่องง่ายเราจะไปหาซื้อทั่วไปได้ไม่ได้นะครับแล้วทำไปก็บางทีก็นั่งคิดไม่ไปวุ่นวายอะไรใครดีชีวิตคนเรานะครับถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสิน นะครับถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินเนี่ยอยู่ในสวนเนี่ยไม่ต้องใช้เงินเลยครับมันเป็นเรื่องจริงครับออกไปนอกนี่เสียเงินเลยอยู่ในสวนเนี่ยไม่เสียเงินสักบาทนะครับแล้วก็นะครับ เหมือนผมว่าถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินนี่อ๋อสบายครับอยู่ได้อย่างสบายอย่างสุขใจเลยครับตรงนี้เนาะจะไม่เป็นทุกข์เป็นอะไรด้วยก็ แนะนำครับก็ถ้ามีเวลาว่างหรือใครมีที่มีทางก็ให้ทำตรงนี้นะครับไม่ต้องรอ เกษียณนะครับเพราะเกษียณมันคงจะ60ก็คงจะ หมดเรี่ยวหมดแรงละค่อยๆทำไปเรื่อยครับผมตอนนี้ก็อายุ54นะครับย่าง54ก็ทำมา7ปีแล้วตรงนี้ก็ได้ผลผลิตหลายๆอย่างให้เห็นเป็นประจักษ์แล้วก็ว่าทำได้ครับผม
โอเควันนี้เราก็ได้แนวคิดที่ดีๆมากมายนะครับสำหรับใครที่อยากมาชมสวนมาเรียนรู้ก็มาได้เลยครับผมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผม